สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation อีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้ครับผมมีปืนอีกหนึ่งกระบอกมานำเสนอครับ โดยปืนที่ผมว่านั้นก็คือปืนตระกูล AK ครับ แต่ AK ในเกม Infestation ครับมันมีด้วยกันหลายรุ่นมากครับ และในวันนี้ผมจะพามาดูรุ่น AK 74M ครับ 74M นะครับ ไม่ใช่ 47 ครับ AK 74M ครับ โดยในเกม Infestation ครับ มี AK 74M เนี่ย ผมขอเรียกสั้นๆว่า AK แล้วกันนะ AK เนี่ยมีอยู่กัน 2 กระบอกครับ คือ AK 74M กับ AK 74M Elite ครับ เราดูหน้าตาธรรมดาก่อนครับ หน้าตาธรรมดาของเจ้าตัวปืน นี่ครับ นี่ อันนี้คือหน้าตาปืนธรรมดาครับ โดย AK ตัวธรรมดา จะสามารถหา drop ได้ตาม map ทั่วไปเลยครับ คือยิงที่ไหนก็ตกครับ เปิดกล่องหรืออะไรอย่างนี้ก็จะได้ตัวกระบอกนี้ครับ แต่วันนี้ครับ ผมไม่ได้มาโชว์ปืนกระบอกธรรมดาแน่นอนครับ ผมมาโชว์เจ้าตัว AK 74M Elite ครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้ครับ ไม่มี drop ตามแผนที่ทั่วไปครับ ย้ำนะครับว่าไม่มี drop ตามแผนที่ทั่วไป เพื่อนๆที่อยากได้ปืนกระบอกนี้ไว้ในครอบครองครับ เพื่อนๆต้องร่วมสนุกกิจกรรมกับเกม Infestation ครับ หรือการเติมโปรโมชั่นต่างๆครับ ของเกม Infestation นั่นเอง โดยปืนนี้ครับผมขอบอกก่อนเลยว่า เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นถือใน map ทั่วไปอยู่แล้วครับ หรืออาจจะถือก็ถือแค่ใน safe zone ครับ ถือโชว์ ถือเท่เท่านั้นครับ ไม่มีการเอามายิงกันแน่นอนครับ เพราะว่าตกแล้วก็น้ำตาไหลครับ หายากมากครับ ต่อมาครับ เรามาดูของแต่งปืนครับ ของแต่งปืนเจ้าตัว AK 47M กับ 47M Elite เนี่ย มันเหมือนกันนะครับ มันก็คือปืนรุ่นเดียวกันแค่ตัว 47M Elite มันมีลายเท่านั้นเองครับ ลวดลายของปืนเท่านั้นเอง ของแต่งปืนก็แต่งได้นี่เลยครับ ใส่เลน ใส่ไฟฉาย ใส่ด้ามจับ กระสุนก็ใส่กระสุนตระกูล AK เลยครับ ส่วน scope ก็ใส่ได้เลือกได้ตามใจชอบครับ ว่าจะเลือกแบบไหนครับ โอเค ต่อมาครับ เรามาดูการยิงก่อนครับ ว่ามันยิงเป็นยังไง ส่วนมากปืน AK เพื่อนๆจะไม่ค่อยได้เห็นมีใครถือมายิงนะ เพราะว่ามันยิงค่อนข้างยากครับ เพราะว่าปืนมันเนี่ยคุมกระสุนยากมาก และอีกอย่างหนึ่งคือเสียงของปืนครับ ดังสุดๆครับ ดังมาก มากถึงมากที่สุดเลยครับ เสียงของปืน แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความแรงครับ ความแรงนี่ที่ผมศึกษามาคือแรงกว่าเจ้าตัวพวกซิกพวก IMI ที่เพื่อนๆนิยมใช้กันอีกนะครับ AK นี่ถือว่าแรงมากครับ แต่แค่มันยากในการควบคุมเท่านั้นเอง ยิ่งยิงไกลๆนี่ยิ่งยากเลยครับ ปกติเพื่อนๆจะยิงกันทีเป็นชุดๆใช่ไหมครับ เนี่ยครับ นี่กดแค่ 3-4 นัดกระสุนก็ไม่รู้ไปไหนแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ กด 3-4 นัดกระสุนยังไม่ตรงเลยครับ จุดเสียของ AK ที่เพื่อนๆไม่นิยมใช้กันก็คือมันยิงยากแค่นั้นเองครับ ต่อมาครับเรามาทดสอบเรื่องความแรงกันครับ โดยความแรงที่ผมจะทดสอบก็เหมือนเดิมครับ คือ ยิงใส่เจ้าตัวโล่ครับ แล้ววันนี้ครับผมเอาโล่มา 3 ชนิดครับ แต่เพื่อนเห็นตั้งแค่ 2 ชนิดใช่ไหมครับ คือเจ้าตัว Riot Shield ธรรมดาครับ เจ้าตัวโล่ไม้ครับ และ โล่ NVIDIA ครับ ทำไมผมถึงเอาโล่ NVIDIA มาครับ คือโล่ NVIDIA ครับ ทางทีมงาน Infestation ได้ปรับแล้วให้โล่ NVIDIA ครับ หรือโล่ Riot Shield ที่มีลายครับ ลวดลายต่างๆนานาครับ มีความแข็งแรงขึ้นถึง 3 เท่าครับ เรามาดูกันว่า AK47 เนี่ย AK47 AK74 ครับ ตัวผมเองยังพูดผิดเลยครับ ว่ามันจะยิงแรง 3 เท่าเนี่ยว่าจะกี่นัดครับ โล่ถึงจะแตกครับ เรามาลองโล่ธรรมดากันก่อนครับ เปลี่ยนกระสุนเลยครับ กระสุนใหม่ ชุดใหม่ ประมาณ 10 กว่านัดครับ 17-18 นัดครับ ประมาณโล่เหล็กครับ โล่ไม้ครับ ก็น้อยลงไปอีกครับ 10 ประมาณ 12 นัดครับ 10-12 นัดครับ ต่อมาครับ เรามาดู Riot Shield ครับ 70 นัดครับ จะดูว่าจะเอาไอ้เจ้า NVIDIA เนี่ยลงไหมครับ 70 นัดครับ 3 2 1 เริ่มกันเลยครับ กดเต็มๆครับ 70 นัดครับ โล่จะแตกไหมครับ แตกนะครับ จะแตกประมาณที่ 60 นัดครับ ประมาณ 60 ถึง 50 กว่านัดครับ โล่ถึงจะเอาโล่ตระกูล Riot Shield ที่มีลายแตกครับ ต่อมาครับ เรายิงโล่กันไปแล้วครับ เรามายิงเป้ากันบ้างครับ เป้านี้คือเป้าคนนั่นเองครับ โดยระยะทำการของปืน AK47 เนี่ย ตามที่เว็บไซต์บอกคือประมาณ 80 เมตรครับ แต่นี่ผม ยิงแค่ 40 เมตรครับ ใน database บอก 80 ครับ คือระยะที่ปืนมันยิงถึงครับ 80 เมตรครับ แต่ใช้จริงๆ คงไม่น่าจะถึงครับ 80 เมตร เรามาลองยิงระยะ 40 เมตรครับ เขาบอกกันว่ายิงหัว ทีเดียวตาย ยิงตัวประมาณ 3 นัดตาย เรามาลองหัวกันเลยครับว่ากี่นัดครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ โดนครับ หัวนัดที่ 1 ครับ ไม่โดนครับ หัวนัดไม่โดนครับ ยิงยากมากครับ เรียบร้อยครับ โดนหัวหรือตัวเนี่ย ยิงแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ น่าจะโดนประมาณสัก 4-5 นัดครับ ถึงจะตาย โดยตัวละครที่ผมเอามาทดสอบเนี่ย ใส่เกราะใส่หมวก K-Swiss Helm แล้วก็ใส่เกราะใหม่ด้วยนะครับ Middle West VDV นั่นเอง เป็นเกราะใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม Infestation เหมือนกัน และในวันนี้ครับ ผมไม่ได้มีมาแค่ปืนครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่งเข้ามาในเกม Infestation ครับ นั่นก็คือเจ้าตัวกระเป๋าครับ กระเป๋าใหม่ครับ เพิ่งเข้ามาในเกม Infestation ครับ Adventure Backpack ครับ โดยกระเป๋านี้จะมีความแตกต่างจากเจ้าตัวกระเป๋าเก่า เจ้าตัวนี้ครับ Big กระเป๋าใหญ่แล้วกันครับ ผมขอเรียกว่ากระเป๋าใหญ่แล้วกัน ความแตกต่างคือ กระเป๋าเก่าครับ มีจำนวนช่องที่ใส่ครับ ทั้งหมด 32 ช่องครับ แบกน้ำหนักได้แค่ 50 กิโลครับ แต่กระเป๋าใหม่ครับ มีจำนวนช่องครับ 40 ช่องครับ เพิ่มขึ้นมา 8 ช่องครับ น้ำหนักครับ เพิ่มขึ้นมาจาก 50 กิโลเป็น 60 กิโลครับ นี่คือกระเป๋าใหม่ครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็คือเหมือนกระเป๋าหนัง แบกของหนักๆครับ เหมือนเราสะพายกระเป๋าหนังแล้ว แบกของหนักในกระเป๋าครับ กระเป๋ามันจะทวงๆหน่อยครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่เท่เหมือนกันนะครับ เข้ากับปืนที่ถือเลยครับตอนนี้ เท่มากๆเลย เข้ากันมากๆก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแนะนำของเกม Infestation ครับสำหรับคลิปหน้าครับ ผมจะมีอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนั้นสามารถติดตามได้ครับอ๋ออีกเรื่องนึงครับ ฝากประชาสัมพันธ์กับเกม Infestation ด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เข้าไปวางตู้ Riot Shield ครับ เอ้ยไม่ใช่ตู้ Riot Shield สิ ตู้เหล็กครับ ในเซิร์ฟเวอร์ทัวร์นาเมนต์ 6-15 ครับ ให้เพื่อนๆไปขนย้ายตู้ออกก่อนวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับ เพราะเดี๋ยวตู้ของเพื่อนๆจะหายไปครับ ให้รีบไปขนออกด้วยนะครับ Personal Locker ครับ ชื่อตู้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ